โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่ม ยอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะครับ ตรงนี้นะสำหรับใครที่อยากมียอดไลค์นะ ก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า Spesmm นะครับนี่นะ ก็เจอเว็บไซต์ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ หรือว่าใครอยากสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail นะครับ ก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็นำชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ใน2ช่องได้เลยนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จากเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คนไปดูคำว่าหมวดหมู่นะครับ เลือกหมวดหมู่ในการใช้บริการได้เลยนะ Facebook TikTok IG YouTube นะครับ ก็สามารถไปเลือกดูได้นะ ผมจะเป็นบริการแนะนำแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลยนะ แล้วก็ถูกใจก็เป็นตัวแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของคำอธิบายนะครับ ก็ให้คนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของลิงก์นะวิธีเอาลิงก์ให้ทุกคนที่หน้า Facebook ส่งเองครับ ตรงนี้นะแล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์ของโพสต์นะก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เรา เปิดโพสต์เราเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ตรงนี้นะกดตรงวันเวลาได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์มาได้เลยนะครับ แบบนี้ เอามาวางนะครับ แล้วก็เลือกไปมานะครับ ที่ต้องการเพิ่มนะ ผมจะ test ให้ดูสัก30แล้วกันนะครับสักครู่นะ นี่นะ30ก็ ค่าใช้จ่ายแค่ 1.9 บาทก็ประมาณ2 บาทเท่านั้นนะถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ได้ราคาสั่งซื้อคูณแล้วนะครับรหัส 69421 ก็ให้คนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ มาที่ประวัติสั่งซื้อได้เลยนะ นี่นะครับ 69421 นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถหล่อยอดขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ไม่มีเครดิต ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางนะครับ ที่ต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นซองอังเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของแนะนำเพื่อนนะสำหรับใครที่ยังมีรายได้พิเศษ ก็สามารถคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนตรงนี้ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ เราจะได้อัตราคอมมิชชั่น 5% เลยครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของโจทย์ช่วยเหลือนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาครับ เติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนคำอธิบายเพื่อให้มีดำเนินการให้ได้เลยนะครับ ส่วนของบริการทั้งหมดของเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเช็คดูได้ที่นี่นะ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้เลยนะ นี่นะครับ มันจะทยอยขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็4ไลค์แล้วนะ นี่นะครับจะเป็นไลค์ต่างชาตินะครับ แล้ว4ไลค์เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่ผมก็ตอนนี้ผ่านไปสักแป๊บแล้วนะครับก็ยอดไลค์ก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับก็ยิ่งขึ้นไปเป็น25แล้วนะครับเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้เช็ครอบประกันนะครับ26นะครับสำหรับใครที่อยากมี ยอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะครับแบบง่ายๆราคาถูกๆนะครับก็สามารถค้นหาคำว่า Spesmm ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ